ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
คุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินานราชนิยมนะคะสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106และแน่นอนเข้าสู่ช่วงเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะประเด็นที่จะคุยกันคือจากกรณีที่ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสายในราคาไม่เกิน 20 บาทตลอดสายนะคะเสนอโดยกระทรวงการคลังเมื่อ 8 กรกฎาคมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าโดยสาร 20 บาทผ่านแอปทางรัฐภายในเดือนสิงหาคมแล้วก็จะเริ่มใช้ 1 ตุลาซึ่งประเด็นนี้ค่ะทางสภาผู้บริโภคสนับสนุนนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายแต่ยังชี้ว่ายังมีช่องว่างโดยเฉพาะการจำกัดการใช้งานผ่านแอปทางรัฐซึ่งอาจตัดโอกาสผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือบัตรชำระเงินก็เลยมีข้อเสนอแนะกันออกมาด้วยเราคุยประเด็นนี้วันนี้ไปที่สายคุณคงศักดิ์ชื่นไกลลาศผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านการขนส่งและยานพาหนะสภาผู้บริโภคค่ะคุณคงศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถามกันก่อนเลยว่าทางสภาผู้บริโภคมีบทบาทยังไงบ้างคะในการผลักดันนโยบายขนส่งมวลชนทุกคนขึ้นได้
ครับ ครับต้องเรียนแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วสภาผู้บริโภคเนี่ยก็ขับเคลื่อนผ่านองค์กรผู้บริโภคมาตั้งแต่ประมาณช่วง ปลายปี 63 ถึงต้นปี 64 ตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวว่าจะมีการขึ้นราคารถไฟฟ้าสายสีเขียว 104 บาท
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการขับเคลื่อนมาโดยตลอดผ่านคุณชัชชาตินะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่ากรณีสายสีเขียวจะมีการต่อสัมปทานหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ที่เข้มข้นช่วง 64 65 นะครับจนมาถึงผ่านมาถึงนโยบายว่าจริงๆแล้วตัวค่าโดยสารเนี่ยเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าไทยเนี่ยราคาแพงที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ควรจะต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็เสนอกันว่าจริงๆแล้วถ้าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเริ่มจุดเริ่มเราเริ่มจากสายสีเขียวนะครับว่าจริงๆสายสีเขียวควรจะต้องเป็นอย่างไรถ้าคืนสัมปทานไปแล้วกลับมาเป็นของรัฐค่าโดยสารจะอยู่ที่เท่าไหร่มีการทำตัวเลขที่น่าสนใจ
อ่า
จนพรรคเพื่อไทยก็มาพูดว่านโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทก็สอดคล้องกับแนวทางของสภาองค์กรของผู้บริโภคพอดีครับก็เลยเป็นที่มาของการขับเคลื่อนเรื่องนโยบายรถไฟฟ้า
ค่ะ
20 บาทต่อเนื่องมาถึงณปัจจุบันครับ
ค่ะทีนี้ต้องถามว่าแม้นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทจะเริ่มใช้จริงในเดือนตุลาแต่ก็ยังมีข้อกังวลที่สภาผู้บริโภคมองว่าภาครัฐน่าจะต้องเร่งแก้ไขด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะแบ่งเป็น 2-3 ส่วนที่สำคัญนะครับส่วนของตัวงบประมาณที่จะต้องมาใช้กับรถไฟฟ้า 20 บาทเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแนวนโยบายของรัฐบาลยังไม่ชัดเจนเพียงพอนะครับว่าการที่จะเนื่องจากว่า
อืม
20 บาทเนี่ยต้องบอกว่าปัญหาของรถไฟฟ้าเนี่ยเดิมคือมีการทำทีละสายทีละเส้นสัมปทานก็ทีละสายทีละเส้นทีละครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการกำหนดอัตราราคาเนี่ยก็กำหนดอยู่ในสัมปทานอย่างเช่นสายสี
อืมค่ะ
เขียวจะหมดปี 72 สายสีน้ำเงินจะหมดปี
อ่า
92 93 ซึ่งอีกหลายสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปบอกเขาว่าให้เขาลงมา
ค่ะ
20 บาทเนี่ยเพราะงั้นส่วนต่างของเขาจะอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นโจทย์ที่ทางรัฐบาลต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปเจรจาการไปซื้อคืนสัมปทานตามที่ออก ข่าวไว้ตอนแรกนะครับแต่พอเป็นนโยบาย
ค่ะ
20 บาทเนี่ยเพราะงั้นเงินส่วนต่างเนี่ยต้องเอามาจากไหน
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ไปแก้กฎหมายรฟม.เพื่อที่จะนำเงินสะสมของรฟม.มาใช้
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเงินของรฟม.เนี่ยถ้าใช้จริงๆก็ใช้ได้ประมาณปีถึง2ปีเท่านั้นเอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นนโยบายเหล่านี้จะมีความยั่งยืนอย่างไรจะมีงบประมาณอย่างไร งบประมาณที่สำคัญจะไม่ต้องเป็นภาระของงบประมาณแผ่นดินได้หรือไม่อันนี้เรียกว่าเป็นโจทย์ของรัฐบาลถ้าพรรคเพื่อไทยยังคงอยู่ต่อครับ
อืม อืมค่ะนอกจากปัญหาเรื่องการลงทะเบียนใช้นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทแล้วทางสภาผู้บริโภคคิดว่าจะมีข้อเสนออะไรที่จะทำให้นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทเป็นจริงได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับจริงๆต้องขอกลับไปเรื่องการลงทะเบียนด้วยนะครับจริงๆการลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ใช้ทางแอปทางรัฐที่ปัญหาของบ้านเราคือจะทำอะไรต้องมีแอปใหม่ตลอด
อืม อ่า ใช่ใช่
แอปทางรัฐถึงอาจจะไม่ใช่แอปใหม่แต่ว่า ก็โฟกัสเฉพาะคนไทยเฉพาะคนมีสมาร์ทโฟนสิ่งที่เราตั้งคำถามคือสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อ่า อืม
เขาจะสามารถลงทะเบียนอย่างไรอันนี้ก็ตั้งคำถามไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะครอบคลุมอย่างไรเราให้ความสำคัญกับตัวงบประมาณเป็นหลักด้วยครับว่างบประมาณจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ภาระของประชาชน
อืม
รวมถึงเรื่องของถ้านโยบาย 20 บาทสามารถ ที่จะทำได้จริงซึ่งล่าสุดผมได้รับข่าวว่าอาจจะทำได้บางเส้นเพิ่มเติมอาจจะยังไม่ครบทุกเส้นเพราะฉะนั้นปริมาณผู้ใช้บริการจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับผลกระทบการเพียงพอความถี่ความปลอดภัย
อ่า ค่ะ อืม
กับผู้บริโภคจะอยู่อย่างไรครับอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเสียงสะท้อนจากสภาผู้บริโภคซึ่งมีข้อกังวลห่วงใยในส่วนตรงนี้ครับ
อืมซึ่งอันเนี้ยแปลกนะคะเรื่องลงทะเบียนเนี่ย <laughs> เพราะว่าเคยได้ยินเสียงประชาชนสะท้อนมาเหมือนกันว่าก็ทำไมไม่ให้ทุกคนขึ้นได้เลย20 บาท
เท่าที่เราได้ทราบข่าวก็คือจริงๆเราคิดเราว่าเขาต้องการโฟกัสเฉพาะคนไทยเป็นหลักก่อน
อ่า
นะครับอันแรกแล้วก็คิดว่าจริงๆแล้ว ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเพราะว่าปีหน้าจะใกล้เลือกตั้งแล้วอันนี้เราก็คิดไปถึงขั้นนั้นนะครับอีกส่วนที่สำคัญผมคิดว่าจริงๆแล้วรัฐบาลต้องตอบให้ได้ว่าจริงๆตอนนี้ก็มีตัวเลขของผู้ใช้บัตร
อืม ค่ะ
แรบบิทมีตัวเลขของผู้ใช้บัตร
อ่า
ของที่แต่ละสายก็มีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ๆค่ะ
ปริมาณการใช้ ของรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีตัวเลขของกรมการขนส่งทางรางอยู่แล้ว
อืม
ว่าในแต่ละวันมีกี่เที่ยว
ค่ะ
กี่คนนะแต่ว่าจริงๆตัวเลขเหล่านี้อาจจะไม่สามารถแยกแยะจำนวนคนได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ตัวรัฐบาลต้องการตัวเลขไปเพื่อที่จะไปคำนวณว่าความคุ้มค่าคุ้มทุนหรือตัวเลขที่จะต้องสนับสนุนจะต้องเป็นเท่าไหร่ถ้าเราดูตอนที่นโยบายรถไฟฟ้าฟรี7วันระบบขนส่งสาธารณะฟรี7 วัน
อืม อืม ค่ะ เออเออเออ
ตอนที่ประมาณต้นปีนะครับ
ค่ะ
เราก็ชมว่าตัวเลขที่รัฐบาลต้องอุดหนุนเนี่ยก็มีเป็นหลักร้อยล้านเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านั้นจะสามารถนำมาใช้เทียบเคียงได้อย่างไรไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสนอของฝั่ง
จำได้ อืม อืมอืม
สภาผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทีมสภาผู้บริโภคก็จะเอาตัวเลขตัวนั้นมาวิเคราะห์ควบคู่ไปด้วยครับ
อืมเพราะว่าที่เขาจะกำหนดให้ใช้เนี่ยก็จะมีบัตรเดบิตเดบิตก็ ATM อะนะคะบัตร Rabbit Card บัตรเดบิตแล้วก็บัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ด
ครับผม
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีแต่ ATM อะคงมีแหละ
ซึ่งใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้าคนจะไปทำก็ต้องเสียเงินเพิ่มอย่างเช่นถ้าจะไปใช้บัตรMRT
เออแต่บัตรเครดิต อืม
Plus ซึ่งมีตัว
อืม
EMV เนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าจะไปลงทะเบียนขึ้นจะไปซื้อบัตรใหม่ต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องไปสมัครบัตรเครดิตของธนาคารเนี่ยแน่นอนถ้าคุณไม่มีบัญชีคุณก็ต้องไปเปิดบัญชีก็ต้องเอาเงินบางส่วนลงไปขั้นต่ำ
อ่า ยุ่งเนาะ ค่ะ
500หรือเปล่าอะไรต่างๆนี้ก็อาจจะเป็นภาระกับผู้บริโภคครับ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่เอาละค่ะทีนี้เรามาคุยเห็นว่าทางสภาผู้บริโภคนี่พูดถึงเรื่องของร่างกฎหมาย3ฉบับ
ครับผม
ใช่ไหมคะที่อยากให้เร่งรัดอืม
ก็ใช่ครับ ก็จริงๆต้องเรียนแบบนี้ครับว่าจริงๆต่อให้ถึงว่าเมื่อวานครม.จะมีมติเห็นชอบในหลักการ
ค่ะ
ในเรื่องของความคืบหน้าหรือเรื่องของรถไฟฟ้า20 บาทแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็เห็นชอบแต่ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมาย3ฉบับไม่ว่าจะเป็นพรบขนส่งทางรางพรบรฟม.หรือพรบตั๋วร่วมเนี่ย
อืม อืม
ต้องผ่านหลักการต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาก่อน
ใช่ใช่
ถึงจะใช้ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ของรัฐบาลว่าตอนนี้มีเวลา
ค่ะ
เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมกันยายนเนี่ย จะสามารถผ่านกฎหมาย3ฉบับนี้ได้หรือไม่ถ้ามีฉบับไหนไม่ผ่านผมก็คิดว่า20 บาทก็อาจจะต้องยืดเวลาออกไปก่อนครับอันนี้ก็ต้องฝากประชาชนทุกคนช่วยติดตามแล้วก็ดูว่าการพิจารณาร่างกฎหมาย3ฉบับเนี่ยจะเสร็จทันกำหนดการที่จะมีนโยบาย20
อืม
บาทหรือไม่ครับ
อืมเอ๊ะในส่วนของสภาผู้บริโภคเนี่ยได้มีผู้แทนองค์กรเข้าไปในคณะกรรมการยังตั๋วร่วมอะไรด้วยแล้วหรือเปล่าคะ
ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าในชั้นการมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายพรบตั๋วร่วมเนี่ยเราก็ได้เข้าไป เสนอว่า ขอให้จริงๆเดิมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าร่างกฎหมายก่อนที่จะเข้าครม.เนี่ย
ค่ะ
มีการเสนอให้มีประธานสภาองค์กรของผู้บริโภคอยู่ในคณะกรรมการนโยบายตั๋วร่วมนะครับแต่พอร่างไปถึงครม.แล้วเนี่ย
อืม
ประธานสภาก็ถูกนำอ ไปนะครับ แต่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราก็กลับไปเสนอใหม่
อ่า
แล้วก็มีเสียงจากผู้แทนสสเกือบทุกพรรคการเมืองนะครับ
ค่ะ
เห็นด้วยในการที่ควรจะมีผู้แทนของผู้บริโภคเข้าไปครับ เพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้า แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ในพรบตั๋วร่วมจะต้องที่จะมีผู้แทนของประธานสภาในฐานะตัวแทนของผู้บริโภคเข้าไปให้ความเห็นข้อเสนอแนะในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ เนาะจริงๆน่าจะเนอะเพราะมันเป็นเหมือนเป็นตัวแทนผู้บริโภคตัวแทนประชาชนอยู่แล้วด้วย
ครับผมใช่ครับ
นอกเหนือจากนี้คุณคงศักดิ์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมประเด็นที่เราคุยกันไหมคะที่อยากจะสื่อสารไปยังประชาชนผ
ผมคิดว่านโยบาย
ู้บริโภค
20 บาทเป็นนโยบายที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
เราจะเห็นภาพแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ ในส่วนภูมิภาคเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องหันมาดูเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้ทุกๆพื้นที่เนี่ยมีระบบขนส่งสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพราะเรามีความเชื่อว่าระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคทุกคนครับ เราไม่ควรจะแบ่งแยกว่ามีแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สภาองค์กรของผู้บริโภคจะผลักดันในวาระต่อไปครับผม
ค่ะ ละค่ะได้เลยส่งท้ายกันอีกสักนิดนึงแจ้งช่องทางติดต่อกับสภาผู้บริโภคกันหน่อยค่ะเผื่อผู้บริโภคท่านใดถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเจอปัญหาเกี่ยวกับการเป็นผู้บริโภค
ครับแน่นอนครับว่าถ้าหากผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ได้ความเป็นธรรมนะครับ หรือพบปัญหานะครับ อยากร้องเรียนหรือต้องการข้อเสนอแนะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์สายด่วน 1502 ของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ หรือร้องเรียนผ่านเว็บไซต์นะครับ tcc.or.th สามารถร้องเรียนกับหน่วยงานประจำจังหวัดทั้ง 20 แห่งได้ทั่วประเทศด้วยครับผม
ละค่ะได้เลยขอบคุณมากสำหรับวันนี้คุณคงศักดิ์ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณคงศักดิ์ชื่นไกรลาศนะคะผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านการขนส่งและยานพาหนะสภาผู้บริโภคนะคะหัวข้อคุยกันวันนี้นโยบายรถไฟฟ้า20 บาทอาจทำคนบางกลุ่มถูกจำกัดสิทธิ์ใช้งานสภาผู้บริโภคย้ำเลยต้องครอบคลุมผู้ใช้ทุกคนนี่เป็นช่วงที่เราคุยกันประจำทุกวันพฤหัสบดีค่ะเรื่องราวดีๆมีประโยชน์กับพวกเราเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะ
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค